สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับมื้อนี้พบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีชีวิตพอเพียงวิถีบ้านๆคอควายเลี้ยงคอคนนะครับ หลังจาก วันที่หนึ่งวันที่สองผ่านไปนะครับ มื้อนี้พบพ้อกันในวันที่สามมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ปีใหม่แล้วพี่น้องกะวิถีชีวิตคือเก่าเรียบง่ายเหมือนเดิม นะครับพี่น้องพา พี่น้องหลายท่านกะกำลังเดินทางกลับหลายท่านกะเข้าเฮ็ดงานแล้วนะครับหลังจากที่มาเติม ฮักเติมแฮงเติมกำลังแรงใจ นำกันนะครับพี่น้องเอามื้อนี้ก็ได้เวลาคือกัน งานของผม ได้เวลาแล้วเอาควายเข้าห่มกินเฟืองครับ วิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาฝาก คือเก่าฝาก บรรยากาศบ้านเฮาให้ พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับ ไปไปไป ของไผของมัน ไปไหม ตู้ ไปไหม ไป พูนน้ำเจ้าของพูนของไว้เลย กินเฟืองแล้วครับ อันนี้ก็ บรรยากาศแดด ฮ้อน <laughs> ลม ว่อยๆจักหน่อย ลมว่อยๆจักหน่อยนี่คือผู้ดูแลควาย อ้าว โย กินหญ้ากินหญ้าโอ้กินเฟือง กินเกณฑ์ อ่าพี่น้องเดี๋ยวผูก ควายแป๊บหนึ่งนะครับ ผูกไว้ห่มให้กิน เฟืองนะครับไปที่นี่ เดี๋ยวไปเอาอีกแม่นึงนะครับ ทุกหลายท่านนะครับเดินทางกลับไปเฮ็ดงานก็ให้เดินทางโดย ความปลอดภัยนะครับโดยสวัสดิภาพไปสู่งานอีกคือเก่านะครับ เทศกาลสงกรานต์พุละ จังกลับมาเติมฮักเติมแฮงเติมกำลังแรงใจนะครับคันผู้ใดคิดฮอดบ้านคิดฮอดวิถี เปิดมาพ้อช่องพายุเขยผู้ไทย กะ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม คอมเมนต์มา ทักทายกันนำในเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ส่งภาพบรรยากาศส่ง ภาพบรรยากาศวิถีบ้านๆเฮา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า นะครับสำหรับผมพายุเขยผู้ไทยเนาะ ช่องนี้ก็ เป็นช่องที่เกี่ยวกับ วิถี และก็ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย การเฮ็ดเกษตรการพึ่งเจ้าของในการดำรงชีวิตนั่นล่ะพี่น้อง ก็ เป็นจังใดก็ ฝากนำในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องฝากช่องครับ ผูก เล็มหญ้ามาเลย ก็เข้าห่มกินเฟืองครับ เข้าร่มกินฟาง นะ ไป กินเฟืองมาที่นี่ ห่มไผห่มมัน ห่มไผห่มมัน อยู่ไผอยู่มัน โอเค นี่ตู้กับแม่ นี่ยอดยากับแม่ กินเฟืองอย่าง อร่อยอร่อย ฮะพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่ฮะสู่งาน ขอให้ร่ำให้รวยมั่งมีเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนใน พุทธศักราชใหม่สองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนสำหรับวันนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ